สวัสดีเพื่อนๆชาว New GF MIS ไทยทุกท่านค่ะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมคะว่า ได้ล้างบัญชีพักสินทรัพย์ไปแล้ว แต่ปรากฏว่าล้างผิดหมวดค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ มีวิธีการแก้ไขได้ 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 นะคะ หากอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั้นเท่ากันนะคะ ให้ใช้วิธีการโอนสินทรัพย์ภายในหน่วยงานค่ะ ด้วยแบบฟอร์มสท17กรณีที่ 2 หากอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั้นไม่เท่ากันนะคะ พี่จิตจะอธิบายในคลิปต่อไปค่ะ จากโจทย์ตัวอย่างนี้นะคะ หน่วยงานแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนม ได้ซื้อโทรทัศน์ 1 เครื่องราคา 18,000 บาทนะคะ มีอายุการใช้งาน 5 ปีค่ะ ตรวจรับไปแล้วเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ได้ล้างบัญชีพักสินทรัพย์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คือล้างเป็นครุภัณฑ์สำนักงานค่ะ แต่ที่ถูกต้องต้องการล้างเป็นครุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่นะคะ จากตัวอย่างนี้นะคะ เราจะต้องทำการคำนวณอายุการใช้งานที่ผ่านมาแล้ว หรือค่าเสื่อมราคาสะสมนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะนับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องนับเป็น 1 กรกฎาคม 2564 เนื่องจากว่าเราตรวจรับเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ค่ะ ซึ่งหลังวันที่ 15 ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นเดือนมิถุนาเราจึงไม่นับค่ะ เราจึงนับเดือนถัดไปคือวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 เป็นเต็มเดือนนะคะ นับไปจนถึงสิ้นของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ เนื่องจากว่าเราจะทำการโอนสินทรัพย์ในวันที่ 1 มีนา 2566 นั่นเองค่ะ ซึ่งเรานับตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 รวมอายุการใช้งานที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือ 1 ปี 8 เดือน คิดเป็น 20 เดือนค่ะ ในลำดับที่ 2 นะคะ เราคำนวณหาอายุการใช้งานที่เหลือค่ะ ก็คือ 3 ปี 4 เดือนนะคะ ดังนั้นเมื่อเอาไปรวมกับ 1 ปี 8 เดือน อายุการใช้งานทั้งสิ้นก็จะเท่ากับ 5 ปีค่ะ เมื่อเราคำนวณอายุการใช้งานที่เหลือแล้วนะคะ เราก็ทำการคำนวณหามูลค่าสินทรัพย์สุทธิค่ะ นั่นก็คือทีวีเครื่องนี้ราคา 18,000 บาทนะคะ ลบ 6,000 ทีวีเครื่องนี้จึงมีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ 12,000 บาทค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการบันทึกบัญชีในระบบ New GF ค่ะ ในขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เพื่อนๆสร้างรหัสสินทรัพย์หลักในหมวดสินทรัพย์หลักที่ถูกต้องก่อนนะคะ โดยใช้แบบฟอร์มสท01 ค่ะ ให้สังเกตตรงเขตค่าเสื่อมราคานะคะ ให้ระบุเป็นอายุการใช้งานที่เหลือค่ะ จากตัวอย่างนี้คือ 3 ปี 4 เดือน ในขั้นตอนที่ 2 นะคะ ให้ทำการบันทึกการโอนสินทรัพย์ค่ะ โดยใช้แบบฟอร์มสท17 นะคะ การบันทึกในแบบฟอร์มสท17 นี้นะคะ ให้ดูที่ช่องที่ 1 ก่อนค่ะ คือต้องระบุเลขที่สินทรัพย์หลักที่เป็นรหัสเก่า หรือรหัสหมวดพัสดุที่ผิดนะคะ ในช่องที่ 2 ในช่องเลขที่สินทรัพย์หลักใหม่ ให้ระบุรหัสสินทรัพย์หลักใหม่ ที่สร้างถูกต้องจากสท01 นะคะ ระบุวันที่เอกสารและวันที่ผ่านรายการเป็นวันที่ 1 มีนา 2566 ตามตัวอย่างค่ะ ระบุจำนวนเงินคือ 18,000 บาท ตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะคะ ให้คลิกจำลองการบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกสท17 ผ่านแล้วนะคะ จะเกิดคู่บัญชีอัตโนมัติดังนี้ค่ะ เดบิต ครุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่ คือหมวดสินทรัพย์ที่ถูกนะคะ เครดิตด้วยบัญชีครุภัณฑ์สำนักงาน คือหมวดสินทรัพย์ที่ผิดค่ะ และอีกคู่หนึ่งนะคะ ก็คือเดบิต ค่าเสื่อมราคาสะสม ครุภัณฑ์สำนักงาน หมวดที่ผิดค่ะ และเครดิตด้วยบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสม ครุภัณฑ์โฆษณาและเผยแพร่ หมวดสินทรัพย์ที่ถูกต้องค่ะ หากเพื่อนๆฟังคลิปแล้วยังมีข้อสงสัยนะคะ ทางสำนักงานคลังจังหวัดนครพนม ได้จัดทำอินโฟกราฟิก การโอนสินทรัพย์ภายในหน่วยงาน ด้วยแบบฟอร์มสท17 นะคะ กรณีที่บันทึกผิดหมวดสินทรัพย์ แต่สินทรัพย์นั้นมีอายุการใช้งานที่เท่ากันค่ะ เป็นไปตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0410.3/ว43 ลงวันที่ 29 มกราคม 2562 ค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ ซึ่งตอนต่อไปพี่จิตจะพูดถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหา กรณีที่สร้างสินทรัพย์ผิดหมวด แต่สินทรัพย์มีอายุการใช้งานที่ไม่เท่ากันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรา ชาวสำนักงานคลังจังหวัดนครพนมนะคะ ขอบคุณค่ะ